บรรยากาศการสอบปลายภาคที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในปีนี้ยังคึกคัก นักศึกษาเดินทางมาเตรียมตัวสอบตั้งแต่ 7 โมงเช้า ทีมข่าว CMRU TV ได้ไปตระเวนดูบรรยากาศการสอบวันแรกของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่วิทยาเขตเวียงบัวกันครับ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยตั้งแต่เช้าตรู่ทำให้บรรยากาศการรอขึ้นอาคารสูงอย่างอาคาร 15 ชั้น หรืออาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติหนาแน่นกว่าทุกวัน นักศึกษาต่อแถวยาว ซึ่งส่วนใหญ่ใช้วิธีการเดินขึ้นบันไดแทนการขึ้นลิฟต์ครับสำหรับบรรยากาศในห้องสอบนั้นทีมข่าว CMRU TV ได้สังเกตพบว่านักศึกษาส่วนใหญ่ก็แต่งกายเรียบร้อยดี แต่ก็ยังมีนักศึกษาชายบางส่วนครับที่ยังสวมกางเกงยีนเข้าห้องสอบอยู่ ซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยได้ขอความร่วมมือคณาจารย์ผู้ควบคุมสอบในแต่ละห้องสอบ ได้เข้มงวดกวดขันในการแต่งกายของนักศึกษาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในวันสอบ ซึ่งจะไม่อนุญาตให้นักศึกษาที่ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของมหาวิทยาลัยเข้าห้องสอบเป็นอันขาด รวมทั้งยังได้ขอความร่วมมือนักศึกษาได้เตรียมบัตรนักศึกษามาทุกครั้งที่เข้าห้องสอบ สยมภูอโนทีมข่าว CMRU TV รายงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ